絶体絶命な日常を超えて、いつか叶えたい奇跡があるの。勝ち取りたいスペシャルパラダイス。行くよ Here we go 今に見てねさ。
ไม่มีงั้นเหรอ โกหกกันใช่ไหม พลังของศิลาเวทมีเท่านั้นเองอย่างนั้นเหรอ งาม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  เอ๊ะเดี๋ยวดิไงข้าถึงยินดีกับเรื่องพันนี้กันเล่า แบบนี้เหรอ หา ใครเจอก็บ้าแล้วเว้ย พลังหมดเฉยเลยเฮ้ย จะจบสิ้นแล้ว ข้ามีนามว่าจาฮีข้าคือบริวารคนสนิทของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ เป็นตัวตนอันดับสองในดินแดนปีศาจเลยนะ ว้าว
ขอบคุณนะครับที่รับชม